ยาโฮสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับดูแอกแล้วในรายการกระจอก Fortune นี่คือโลโก้ตรงนี้ <laughs> เป็นโลโก้ที่ภาคภูมิใจนะคะเพราะวาดเอง โอเค เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะดูดวงมูเตลูอะไรก็แล้วแต่อ่าในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าในเดือนหน้าเนี่ยอ่าพลังงานโดยรวมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะเราก็จะมีให้เลือกด้วยกันสามสำรับนะคะสำรับแรกเลยก็จะเป็นตรงนี้ นะคะ ก็คืออ่า White Numen Tarot ขอดูก่อนนะอ่ะหน้าตาไพ่จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครชอบสไตล์ art แบบว่าสวยๆ ฝรั่งฝรั่งหน่อยนะคะ ก็จะแบบว่าเออน่ารักดีนะคะ ต่อไปสำรับที่สอง size mini อย่างนี้แต่ว่าเขาดุนะ <laughs> เป็นสำรับที่ไพ่ปากจัดมากนะคะ จะเป็นสำรับเอ่อ Occult Tarot นะคะเวอร์ชัน Pocket Size นะคะ หน้าตาอาจจะเป็นอย่างนี้ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ <laughs> นิดนึง <laughs> นะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้ โอเค ต่อไปสำรับที่สามนะคะของเราก็คือ Urban Tarot นะคะ หน้าตาข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ หน้าตา art ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ไฟสะท้อนไหม ได้อยู่เนาะ โอเค ก็จะเป็นตามนี้ เราจะให้ทุกๆคนเนี่ยให้เวลา pause นะคะ ในการเลือกก่อนว่า energy ไหนหรือว่าสนใจสำรับไหนนะคะ ในระหว่างนี้ก็ intro สำหรับคนที่เลือกนะคะสำหรับ White Numen Tarot เนาะเราก็จะมาดูกันเลยดีกว่าว่าภายในเดือนหน้าเนี่ย โดยรวมแล้วจะเป็นยังไง ออกมารวดเร็วมากใบแรก อะไรกันอะ ไพ่ใบต่อกันด้วย The Empress กับ The Emperor ด้านล่างเป็นเออีกใบหนึ่งที่ออกมาเมื่อกี้เป็น The Chariot โอเค มีแต่ไพ่ Major Arcana งั้นเลยบ้าบอ ชึบ ควีนเหรียญ ขอเวลาเรียงสักครู่ โอเค เป็นควีนไม้ ด้านล่างมัน The Devil โอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้อืมเรียกได้ว่าเดือนกุมภานะคะ จะเป็นเดือนที่ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆสาวๆนะคะ จะเป็นเดือนที่แบบว่างานแบบโถมมากๆ แล้วก็จะเป็นเดือนที่แบบว่า passion เยอะมาก แรงไฟเยอะมาก แรงใจเยอะมาก หลายๆคนอาจจะแบบมีการแบบว่าเออไปท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยค่ะ หรือในกรณีที่แบบว่าเป็นคนทำงานอะไรเงี้ยเอ่ออาจจะได้มีไปทำงานนอกสถานที่บ่อยขึ้นเอ่อออกไปทำไออะไรนะเขาเรียกอ่าประชุมนอกสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะเยอะขึ้น มีแต่ไพ่ควีนคุณสาวๆเดือนนี้บอกเลยว่า <laughs> ตัวแม่ มีแต่พลังงานตัวแม่ทั้งนั้นเลยตายแล้วอ่าคุณผู้หญิงบางคนนะคะ ก็จะแบบว่าเออ ก็ใช้เงินเก่ง ทำงานเก่งก็หาเออทำงานเก่ง ใช้เงินเก่งอะไรอย่างนี้อืมระวังเรื่องของการใช้เงินนิดนึงก็ดี นะคะ แล้วก็ด้านล่างสำหรับเป็น the devil เอ่อให้ระวังในเรื่องของส่วนแบบเขาเรียกอะไรอะการจัดสรรปันส่วนเวลา work life balance นิดนึงก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเอ่อ passion จะเยอะขึ้น แรงใจจะเยอะขึ้น งานจะเยอะขึ้น แล้วตัวคุณก็รู้สึกแบบเดือนหน้ามันเป็นเดือนที่แบบว่าก็มาไฟอะเนาะเป็นปีที่การเคลื่อนไหวจะเร็วขึ้นกว่าปกตินะคะ passion จะเยอะขึ้น ใครที่เป็นคนธาตุไฟอย่างเงี้ยก็จะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยกับตรงนี้นะคะ จะแบบว่าความขี้เกียจจะหายไปแบบปลิดทิ้งเลย แล้วแบบไอเดียเข้ามาในหัวแบบร้อยแปดพันเก้า นะคะ ดังนั้นรักษาสมดุลดีๆนิดนึงนะคะเนาะโอเค เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าคำแนะนำเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มจากไพ่สำหรับนี้กันก่อนเลยดีกว่า ซื้อมาปีหนึ่งแล้ว <laughs> เพิ่งจะได้เอาออกมาใช้ ตายตายตาย ชีวิตฉัน อ่าใบแรกที่ออกมานะคะ เป็นหมายเลข ยี่สิบเอ็ด Flow Recovery Moving on Finding Peace Apprentice Higher Education Beliefs Wisdom นะคะโอเคสำหรับสองใบนี้ก่อนเลยนะคะคำแนะนำ <laughs> มันสอดคล้องกับเมื่อกี้มากๆสำหรับใครนะคะหลายๆคนที่แบบว่าเเรียนจบมาพักนึงแล้วหรือแบบว่า drop ออกมาทำงานใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบว่าลังเลว่าเอ้ยอยากจะกลับไปเรียนทำยังไงดีนะไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าเอ่อถ้าอยากไปก็ไปเลยเขาเรียกไงเป็นการสานฝันให้ตัวเองอะนะคะเพื่อที่ว่าในอนาคตข้างหน้าตัวเองจะได้แบบประตูประตูโอกาสมันจะได้เปิดกว้างมากขึ้นนะคะส่วนในส่วนของ flow เนี่ย recovery moving on finding peace เดือนหน้าบางคนอาจจะเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าทรมานจิตใจนิดนึงแบบว่าเออช้ำรักอกหักเขาเขาไม่คบอะไรอย่างเงี้ย นะคะอืมอาจจะต้องให้เวลาตัวเองในการแบบว่าเออปรับความรู้สึกตรงนั้นนิดนึงเนาะเพราะว่าคนคนธาตุไฟด้วยซะส่วนมากดูจาก energy แล้วแต่ละอย่างคนธาตุไฟถ้ารักใครเขาก็ให้ใครเขาก็ให้คนคนนั้นหมดเลยนะคะดังนั้นหนุ่มๆสาวๆที่เป็นธาตุไฟแล้วแบบว่าเออแห้วมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เวลาตัวเองได้แบบว่าอยู่อยู่แบบสันโดษเพื่อที่จะเติมเต็มพลังงานชีวิตของตัวเองนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเองแบบเขาเรียกยังไงอะไม่เติมเต็มไฟตัวเองที่สูญเสียไปกลับมาเนี่ยตัวเองใช้ชีวิตไม่สนุกอะตัวเองไม่ happy อีกใบหนึ่ง ขอใบนี้หนึ่งใบ สำหรับนี้หนึ่งใบ ไพ่หน้าตาแปลกๆ เฮ้ยอย่า The Scholar Investigation กับ Research นะคะอ่ะสำหรับใครที่อยากกลับไปเรียนกลับมาในส่วนของการเรียนแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากอยากกลับไปเรียนหรือว่าสนใจสายแบบสายด้านเนี้ยสายทางจิตวิญญาณ spiritual หรือว่ามีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยมี passion ใหม่ที่อยากลองแต่ว่ากล้าๆกลัวๆอย่างเงี้ยเขาออกมา confirm แล้วนะว่าทำเลยนะคะไม่ต้องกลัวเพราะถ้าเรายิ่งกลัวมันจะทำให้เราไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะเดือนหน้าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่สำหรับพวกคุณที่เลือกกองหมายเลขหนึ่งกันเนาะอืมนะคะดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยการยิ่งยิ่งเรากลัวมันจะกลายเป็นว่าเราไม่กล้าทำอะไรเลยพอเราไม่กล้าทำอะไรเลยพอประตูโอกาสที่มันเปิดกว้างรอเราอยู่เงี้ยมันถึงเวลามันก็มี limit อะค่ะมันก็เปิดรอเราพักนึงแหละแต่ถ้าเกิดว่า universe หรือ God หรืออะไรเงี้ยเขามองว่าเปิดรอแล้วอะไม่เอาหรองั้นปิดเก็บแล้วนะกลับเข้ากระเป๋าแล้วมันจะไม่ใหม่แล้วนะอะไรเงี้ยพอเรารู้สึกอย่างนั้นเราจะรู้สึกแบบเอ้ยเสียดายรู้งี้น่าจะทำเลยดีกว่านะคะดังนั้น ทำเลย เนาะโอเค อ่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะตัว Occult Tarot เราก็มาดูกันดีกว่าว่าเดือนหน้าเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้าง ยาก คิงดาบ โอ้ โอ้ เพจดาบ คิงไม้ ไพ่คิงออกมาแล้วสองใบนะจ๊ะ ตายแล้ว พลังงานผู้ชายมาเต็มเปี่ยมนะจ๊ะ ไปเป็นเจ็ดเหรียญ Baphomet อ่า Magician แล้ว ก็ห้าถ้วย ด้านล่างสำหรับเป็นแปดถ้วยเอาออกกล้องไม่ได้ เอาออกกล้องไม่ได้อ่ะ ขอเวลาสักครู่ ขออนุญาตเซ็นเซอร์เพื่อภาพลักษณ์ <laughs> เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีงามของเรา ทุกคนบอกว่าเออเรามีเรายังมีภาพลักษณ์หลงเหลือด้วยหรอนะคะเอาไปดิ ไปไหนดีนะนี่ละกัน โอเคนะคะสำหรับกองที่สองของเราอืมเป็นปีที่จะเต็มเอเป็นเดือนที่จะเต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ฉันเพื่อนที่ค่อนข้างน่าปวดหัวนิดนึงนะคะจากห้าถ้วยแล้วแบบคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ยคิงดาบมาคู่กับเด็กดาบด้วยนะคะถึงเวลาที่เดือนหน้าเนี่ยคุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอาใครไว้นะคะจะเก็บใครไว้จะปล่อยใครไปเพราะว่าดูแล้วอะเจ็ดเหรียญกับแปดถ้วยมันมีบางสถานการณ์แหละที่คุณจะต้องแบบว่าเออรู้ตัวได้แหละว่าคนเนี้ยไม่ดีถามว่ารู้ตัวไหมก็รู้ตัวแหละแต่ถามว่าปล่อยไหมก็ไม่ปล่อยเพราะว่าคุณมี mentality แบบ I can fix her I can fix him what what not นะคะเอ่มซึ่งมันทำให้ไม่ดีกับสุขภาพจิตใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าพอเรารู้สึกงั้นนะเราด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีอ่ะ มันเลยทำให้นั่นแหละคุณต้องมาเจอกับคนแบบเนี้ยที่แบบว่าคอยมาแบบว่าดึงพลังงานชีวิตเราไปทำให้เราว่าต้องมานั่งคิดมากทั้งที่มันไม่ใช่ปัญหาเราอะนะคะ เดือนหน้า เดือนหน้าเหนื่อยหน่อยนะคะโกคุโรซามะ นะคะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะตั้งเขาเรียกอะไรอะตั้ง boundaries ตั้งขอบเขตได้ว่า โอเค เรามีเส้นตรงนี้นะ ถ้าคุณล้ำเส้นเรามา เราไม่เอาคุณไว้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เนาะ เป็นเดือนที่คุณจะต้องภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า uh, grow backbone นะคะ ก็คือแบบว่าถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกอะไรอะเขาเรียกอะไรอะอ๋อเขาเรียกกล้าๆหน่อยว่า grow backbone คือกระดูกสันหลัง ห้ามเลิกเลิกโงหัวให้ชาวบ้านเขา คือดูแลตัวเองบ้างเนาะ เราเอาแต่แบบใส่ใจคนอื่นเขาใส่ใจคนอื่นเขาทุ่มเทแบบกับคนอื่น โดยที่ไม่ได้หันมาใส่ใจตัวเองเลย ของที่ตัวเองแบบว่าอะไรอะงานอดิเรกที่ตัวเองวางไว้อย่างเงี้ยที่ตัวเองอยากทำอะมันอยู่ในกรุแบบฝุ่นคลุ้งมาหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องหยิบอันนั้นกลับมาแล้วเนาะเติมเต็มความความสุขให้ตัวเองนิดนึงช่วงนี้ด้วยแบบว่ามีเรื่องให้คิดเยอะ มีปัญหาให้คิดเยอะเครียด ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะแบบว่าตั้งขอบเขตตรงนี้ได้อะไอโชคไม่ดีอะไรไม่ดีอะมันจะหายไปเยอะมากๆเลย เพราะว่าก็พลังงานไม่ดีมันมาจากคนรอบตัวที่แบบว่าคุณอาสาแบบว่าเออเป็นเพื่อนรับฟังคอยให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าสามารถตัดตรงนั้นได้จะ happy กว่านี้เยอะมากเนาะเดือนหน้า อืม มันยืดมานานแล้วด้วยแหละ Sorcerer Ambition Willpower Creation นะคะ คำแนะนำอีกหนึ่งใบของ Earth and Bone ว่าอย่างไร Uncover Nostalgia Sentimentality Memory จาก Citadel เราว่ายังไงคำแนะนำขอหนึ่งใบ The Pathless Difficult Decision Lack of Direction อ่ะโอเค กับ Sorcerer นะคะ Ambition Willpower Creation มันคู่กับ Magician ได้เลย คุณเป็นคนที่มี willpower สูงไหมเป็นคนถ้าบ้านเราอ่ะ ผู้ใหญ่จะชอบมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหัวรั้น แต่เปล่าหรอกจริงๆแล้วคุณเป็นคนทะเยอทะยาน แล้วคุณเป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วในระดับหนึ่งในส่วนของเรื่องการทำงาน แต่จุดยืนของคุณมันไม่มากพอกับสังคมหมู่เพื่อน หรือคนสนิทแค่นั้นเอง เพราะว่าพอคุณรู้สึกว่าถ้าคุณ quote unquote ทำตัวหัวดื้อหัวรั้นอะไรเงี้ยใส่คนที่คุณแบบว่ารู้สึกว่าคุณแคร์อะไรเงี้ยมันคุณคุณจะเริ่มคิดแล้วว่าแบบเอ้ยเขาจะมองว่าเราน่ารำคาญไหมนะ เอ้ยเขาจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ขอบเขตตรงนั้นนะมันหายไป ambition ambition คือ แรงปรารถนากันใช้คำนี้นะคะ แรงปรารถนามาคู่กับ creation เอ่อใครที่มีความรู้สึกแบบว่าลังเลใจว่าเอ้ยอยากทำงานอดิเรกอย่างที่ว่างานอดิเรกกองอยู่หลังบ้านอะไรเงี้ยไม่ได้ทำสักที แล้วแบบว่าเออจู่ๆก็มีไฟอยากกลับมาทำเนี้ยทำเลยค่ะเอ่อ uncover nostalgia sentimentality memory นะคะสำหรับใบนี้ที่มาคู่กับ pathless difficult decisions lack of direction ตัวนี้มันจะไปคู่กันกับไพ่ทาโร่เมื่อกี้นะคะ ก็คือหลายๆคนเข้าใจแหละว่าในกลุ่มเพื่อนตรงนั้นอะ่ะมันเคยมีแบบว่าความทรงจำดีๆกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออก็มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยตัวเรารู้สึกมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น หรือกลัวการอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยกลัวการกลัวการถูกทิ้ง มันเลยทำให้เราไม่กล้าไปไหนสักทีนะคะ ตรงเนี้ยการที่เราจะมาแบบว่าอืม เขาเรียกอะไรอะเอ่อ dwell in the past หรือแบบมัวแต่ครุ่นคิดอยู่แต่กับว่าเอ้ยจริงๆเมื่อก่อนเขาก็เป็นคนดีนะ มันไม่ได้เกิดบ่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันหมายความว่าเรากำลังมองข้ามตัวเองอยู่นะคะ คือเข้าใจแหละมันเป็นเรื่องยากที่แบบว่าเราจะต้องมานั่งตัดสินใจว่าเอ้ยเราไม่โอเคกับคนนี้แล้วจริงๆนะ มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วบ่อยแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณจะผัดวันประกันพรุ่งกับเรื่องแบบเนี้ยต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ มันทำให้สุขภาพจิตใจเราแย่ลง สุขภาพร่างกายเราก็แย่ลงด้วยนะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ดังนั้นแล้วถึงมันจะยากสักหน่อยแต่ว่าถ้ามันถึงเวลาแล้วมันก็ต้องปล่อยอะคุณ เพราะว่าถ้ายิ่งยืดไว้มันก็นั่นแหละ มันเป็นภาระกับเราเปล่าๆ ดังนั้นสำหรับคนหมายเลขกองที่สองเนาะไปจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ สู้ๆ เราเป็นกำลังใจให้ <laughs> อ่ะสำหรับกองหมายเลขสามนะคะ Urban Tarot เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเลย ทำท่าจะออกมาไม่ออกนะจะออกแหลกไม่ออกแหลกขี้อายอ่ะบางคน Prince of Discs The Jade Teacher เจ็ดถ้วย โอ้ หนึ่งถ้วย Ace of Cups อืมสองถ้วยอุ๊ย หนึ่งสองสองจ้าล่าสุด ไปดูนะคะ หมายเลข Angel Number หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ด้านล่างเป็น Queen ไม้ นะคะเก็บไว้ แปะมา โอเคสำหรับกองหมายเลขสามนะคะ เริ่มมาจากของสำหรับคนมีคู่รักก่อนดีกว่า <laughs> สำหรับคนที่มีคู่รักนะคะ ภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดือนวันเอวันวาเลนไทน์เนาะคุณพวกคุณหวานชื่นกันอยู่แล้ว เข้าใจกันดีอยู่แล้ว ดังนั้นตรงเนี้ยไม่มีปัญหา แต่ว่า ไพ่เราค่อนข้างแนะนำว่าเอออาจจะออกไปเที่ยวสักนิดนึงนะคะ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ เพราะว่าพวกก็พวกคุณสองคนแบบว่าเออก็ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างแบบว่ายุ่งๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเวลาจะแบบว่าคุยกันผ่านแบบออนไลน์บ้างอะไรบ้างเงี้ยคุยกันโทรคุยกันแต่ว่าแบบไม่ได้เจอหน้ากันเลยอะไรเงี้ยมากนะคะ หาเวลาแบบว่าเออนัดให้ตรงกันไปเที่ยวนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เติมเต็มแบบสร้างความทรงจำอ่าสร้างความทรงจำดีๆไว้จะได้เป็นแรงบันดาลใจในการแบบว่าเออเราจะรีบทำงานนะ จะได้แบบว่าเออใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยน่ารักเชียว <laughs> อ่ะโอเค แต่สำหรับหนุ่มๆสาวๆที่โสดในกองนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวเข้าผับเข้าบาร์ไป drink ไปสังสรรค์ไปออกข้างนอกบ้างนะคะ จะได้ไปเจอคนใหม่ๆเนาะนอกจากนี้เนี่ยนะคะ เดือนหน้าสำหรับพวกคุณเนี่ยงานเรื่อยๆนะ บางคนแบบว่ามีโอกาสที่จะได้เงินเดือนเพิ่มด้วย แบบว่าเออได้เลื่อนตำแหน่งได้เงินเพิ่มได้อะไรเพิ่มนะคะ แต่ว่างานมันก็จะเยอะตามเหมือนกันนะ <laughs> ก็ต้องอันนี้นิดนึง <laughs> นะคะ เพราะว่ามาคู่กันกับสองไม้เนาะ <laughs> สองไม้แล้วก็ควีนไม้นะคะ เป็นไพ่ที่แบบว่าเออก็ไฟมานะคะ แต่สำหรับนี้ เอ๊ะสำหรับกองเนี้ยแทบจะทุกอย่างเลยนะ มีของธาตุดิน ธาตุดินก็มา ธาตุน้ำก็มานะคะ ธาตุไฟก็มาเนาะเอ่อสำหรับใครที่เป็นฟรีแลนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเอออยากทำอยากหารายได้เพิ่มอยากทำอะไรเพิ่มเงี้ย เอา passion ตัวเองมาทำเป็นรายได้เสริมนะคะ เอา passion ตัวเองมาทำเป็นรายได้เสริม Queen ไม้อืม Public Defender สำหรับบางคนนะคะ ไม่รู้ว่ามันรู้สึกว่าใบเนี้ยมันมาคู่กับใบนี้แล้วมันแบบว่าละสายตาจากตรงนี้ไม่ได้สำหรับบางคนนะคะที่แบบว่าเออมีใครหลาย ๆ คนบอกว่าเอ้ยจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่เหมาะกับการไปใช้แบบไปทำงานโดยที่ใช้เสียงอย่างแบบว่าเออไปร้องเพลงหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ live stream broadcast what not นะคะ ลองดูนะคะ ลองดูลองดูมันอาจจะไอ้นี่ก็ได้ มันจะปังมันจะปัง Domin เออ Dominion คุณจะไอ้นี่ขึ้นเยอะ นะ ขอดูอีกหนึ่งใบสิแอบดู The Lover กลับหัว งานอดิเรกต้องเป็นงานที่คุณรักด้วยนะ ถ้าแบบว่าเออสักแต่แบบว่าทำตามที่แบบว่าคนอื่นแนะนำมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ Prince of Cups The Filmmaker ทำในสิ่งที่คุณอยากทำเนาะสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์หาช่องทางทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็เจอ คุณเป็นคน passion เยอะอยู่แล้วด้วยแหละ แต่แบบหาเวลาให้ตัวเองด้วยละกันนะคะ ช่วงนี้จะงานเยอะขึ้นหน่อย ไม่หน่อยอะเยอะเลย <laughs> ดูแล้วนะคะคำแนะนำล่ะ uncover เหรอไม่ อีกใบนึงคืออะไรกันนะ เอา wisdom independent thinking enlightenment อู้ The Sentinel Determination Certainty โอเคด้านล่างเป็น The Sailor ไพ่มันน่ารักมากเลย เราไม่ได้ใบนี้ไม่ได้ออกเลย สองใบนี้แทบไม่ออกเลยนะคะ New Influences Wanderlust นะคะ ขอเก็บใบนี้ให้พวกคุณเป็นกรณีพิเศษแล้วกัน ไม่รู้ทำไมแหละโดนเรียกให้เก็บไว้เราก็เก็บนะคะอ่ะในส่วนของคำแนะนำใบเดียวกันกับกองเมื่อกี้เลยแปลว่าอาจจะมีอ่ามันอาจจะมีข้อความที่คุณจะต้องรู้กับกองเมื่อกี้ก็ได้ หรือถ้าใครมาจากกองเมื่อกี้ก็นะคะฟังข้อความตรงนี้เพิ่มไป Nostalgia Sentimentality Memory นะคะ Wisdom Independent Thinking Enlightenment อืมกลับไปมองที่ Prince of Discs นะคะ หรือว่า Prince of Pentacle หรือเหรียญเด็กถือเหรียญนะคะในความรู้สึกใครที่แบบว่าเบื่อการทำงานประจำแล้วอยากเป็นนายตัวเองอะไรเงี้ยเรากำลังแบบว่าเออคิดคิดอยู่หาลู่หาทางได้แล้ว แต่ลังเลพุ่งออกไปค่ะ พุ่งออกไปทำเลย determination certainty คือตอนนี้คุณขาดอ่าคุณขาดความมั่นใจนะคะว่าเอ่อคุณจะทำไม่ทำคุณยังลังเลอยู่นะแต่คุณมี determination เยอะอยู่แล้วในตัวนึกถึง Undertale อ่า determination เขาเรียกอะไรอะแรงใจหรือว่าความทะเยอทะยานนะคะคุณมีความทะเยอทะยานอยู่แล้ว เอามันไปใช้ให้ถูกจุด ถ้าเอามันไปใช้ให้ถูกจุดแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นเยอะ สมองคุณจะแบบโล่งแล้วคุณจะเห็นทางเปิดหมดเลยเหมือนคุณเปิดแบบ cheat code อะในเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยแบบว่าเฮ้ยทางตันไปทางไหนดีมีสามทางให้เลือกเนี่ยคุณก็ไปเปิด cheat code ดูว่าเออไปทางตรงนะ ไปทางตรงเจออันนี้ไปซ้ายขวาเจอมอนโดนตีตายอะไรเงี้ย ส่วน Sailor New Influ uh New Influences กับ Wanderlust นะคะตัวนี้คำแนะนำใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ฟังเสียงในใจดู ให้ฟังเสียงในใจดู หรือทำตามในสิ่งที่ตัวเองเคยแบบเคยวาดฝันไว้ในวัยเด็กอะเนาะว่าแบบเอ้ยถ้าเราทำแบบนี้น่าจะ work นะทำแบบนี้น่าจะ work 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 อะไรเงี้ยนะคะอืมลองทำดูนะคะ New influences ก็คือไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะเจ็ดถ้วยเที่ยวหาแรงบันดาลใจใหม่ๆให้ชีวิตตัวเองนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอะลองหาเวลาดู <laughs> ลดเลือกตั้ง <laughs> นะคะใครที่กำลังแบบว่าเออรู้สึกตันๆ ไม่มีไฟไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอืมพวก artist อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกไปหาแรงบันดาลใจข้างนอกไปแตะหญ้าเนี่ยแตะอยู่นะคะแตะอยู่นะออกไปแตะหญ้า <laughs> นะคะ แล้วแรงบันดาลใจมันจะมาเอง เพราะว่าคุณจะได้มองเห็นแบบว่าโลกข้างนอกว่าเออโลกข้างนอกเป็นอย่างนี้นะบรรยากาศเป็นอย่างนี้ แล้วจิตใจคุณจะสงบกว่านี้เยอะมาก เพราะว่าปกติวันๆคุณอุดอู้อยู่แต่ในห้อง ปิดไฟมืดๆนั่งจ้องหน้าจอคอมนั่งจ้องหน้าจอมือถือหรือแบบเอาแต่เล่นเกมนู่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยเออนะคะเนาะ ออกไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ แล้วคุณก็จะเจอช่องทางในส่วนของแบบว่าเออการหาเงินหาทองเพิ่มขึ้น คุณจะได้แบบว่ากลับมารู้สึก happy กับการใช้ชีวิตอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่าลืมออกไปแตะหญ้านะสำหรับวันนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าก่อนจะจากกันไป แวะชมโฆษณาสักครู่
สำหรับชาวนครสวรรค์ที่สนใจใน Warhammer ขอเชิญที่ร้าน Sparrow Wargame เราสามารถสอนท่านประกอบลงสีและเล่นฟรี ทางร้านยังมีบอร์ดเกมสายเนิร์ด Monster Hunter Bloodborne Lord of the Ring แต่หากท่านอยากออกผจญภัยในโลกของ Dungeon and Dragon ทางร้านยังมี Dungeon Master แพรไหมคอยประจำการ ติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Sparrow Wargame V ทู พิกัดร้านอยู่ที่สะพานพิษณุโลก ติดกับร้านสาราริมปิง แล้วเจอกันนะขอรับกับผม
ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำนายในส่วนของเดือนกุมภาเนาะสำหรับทั้งสามกองนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่แวะเข้ามาชมเนาะ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรยังไงนะคะ หรือมีหัวข้อที่แบบเอ้ยอยากดูอันนี้จังเลย ดูอันนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเช็คให้ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้เราไปแล้วนะ บ๊ายบาย